เออ มีคำถามนี้น่าสนใจ ครับ
อืม
เขาถามว่า สวัสดีครับพี่ประภาส อยากจะถามว่าในอนาคตระยะยาว วงเล็บ ยี่สิบ ปีขึ้นไป พี่ประภาสคิดว่าการลงทุนในหุ้นยังเป็นการลงทุนที่น่าสนใจและให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่ไหมครับ ปลผมอายุ
อืม
ยี่สิบเอ็ด ปี
โอ้ ถามดีมากเลย
เพิ่ง ศึกษาการลงทุนมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี และลงทุนจริงๆได้แค่ หนึ่ง ปี อยากทราบมุมมองของพี่สำหรับตลาดหุ้นในอนาคต
อืม
นี่แค่เห็นวิธีการอธิบายตัวเองนะ
ก็สุดยอดแล้ว
ลงทุน ศึกษามา หนึ่งถึงสอง ปี แต่ลงทุนจริงๆแค่ หนึ่ง ปี คือเป็นคนแบบละเอียดมากอะ <chuckles>
ใช่ คือแววดีเลยอะนะ
อืม ครับ
แววดีเลย ก็ <coughs> ก่อนตอบนี่ก็ขออวยพรก่อนเลยนะครับว่า ขอให้น้องท่านนี้เนี่ยประสบความสำเร็จในการลงทุนนะ เพราะว่า เอ่อ <coughs> เวลายังมีอีกเยอะ <coughs> ให้เราได้พูดตรงๆนะ
อืม
ให้เราได้ฝึกฝน ให้เราได้ <coughs> ลองผิดลองถูกนะครับ มีเวลาอีกเยอะมากครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จถ้าน้องยังโฟกัสอยู่แบบนี้ มั่นใจมากๆว่า <coughs> น้องจะทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ อ่ะ โอเค ตอบกันดีกว่านะครับ ก็ เอ่อ ส่วนตัวนะครับ <coughs> เอ่อ พี่ยังเชื่อเสมอนะ และเป็นตลอดอย่างนี้ตลอดไปนะครับว่า เอ่อ <coughs> ตลาดหุ้นเนี่ยยังให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด ดีที่สุด ขอย้ำนะครับว่าดีที่สุด เอ่อ เมื่อเทียบกับ asset class อื่นๆนะครับ <coughs> ยังมั่นใจเหมือน เหมือนเดิมนะ เหตุผลมีนะ เหตุผลคืออย่าลืมว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นตัวแทนของบริษัทนะ <coughs> ทุกอย่างในโลกนี้นะครับ
อืม
พูดถึงทรัพย์สินเนี่ยนะครับ อะไรที่จะเติบโตได้ดีที่สุดเนี่ย มันจะหนีไปพ้นการทำธุรกิจได้อย่างไร นี่ออกไหม
อืม
พี่คิดว่ามัน มัน มันไม่มีทางหนีอะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ย ยังไงเนี่ย มันจะ always นะครับ <coughs> คือตลาดหุ้นจะเป็น จะเป็น <coughs> แหล่งลงทุนที่ผลตอบแทนดีที่สุดแบบ all time แบบ for forever อะนะครับ พี่เชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนๆก็ตาม เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า เอ่อ เพียงแต่ว่า <coughs> พี่คิดว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าตลาดหุ้นเมืองไทยนะ เมื่อกี้น้องไม่ได้พูดถึงตลาดหุ้นเมืองไทย น้องพูดแค่ว่าการลงทุนตลาดหุ้นนะครับ นั้นพี่เติมให้ว่าเพียงแต่ว่าต้องยอมรับความจริงว่าตลาดหุ้นเมืองไทยเนี่ยในภาพระยะยาวเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้ไม่ได้เติบโตมากนะ ไม่ได้เติบโตมากนะก็สอดคล้องตามเศรษฐกิจไทยหรือ
อืม
จี ดี พี ไทยใช่ไหมฮะ ซึ่งเราคาดการณ์กันนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะเติบโตเนี่ยในระดับต่ำมากๆ เช่น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ นั้นเนี่ยแต่แน่นอนมันคือค่าเฉลี่ยนะครับ นั่นแปลว่ามันอาจจะมีบางธุรกิจแหละครับ ที่โตมากกว่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมแล้วมีบางค่าเฉลี่ยที่อาจจะเติบโตเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรือ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายคือพี่ยังเชื่ออยู่ว่าแม้แต่ตลาดหุ้นในเมืองไทยเนี่ยก็ยังมีโอกาส ก็ยังมีโอกาสนะครับ
ครับ
แต่พี่คิดว่า เราควรคำแนะนำเลยนะครับ ควรศึกษาหุ้นเมืองไทยเนี่ยนะครับ แล้วสามารถลงทุนได้อย่าง เอ่อ แน่นอน มั่นใจ มั่นคงนะครับ จากนั้นเนี่ย อยากจะแนะนำว่าให้ลอง เอ่อ <coughs> หันไปมองการศึกษาลงทุนเนี่ยต่างประเทศดูบ้าง
อืม
ศึกษานะ ศึกษานะ แต่เชื่อว่าน้องเป็นคนที่ <coughs> รอบคอบอยู่แล้วนะ ดูจากที่บอกเมื่อกี้ว่าศึกษา สอง ปี ลงทุน หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับ ก็คิดว่ารู้อยู่แล้วแหละนะว่าควรทำไง ก็คือควรศึกษาก่อนเป็นปีๆอ่ะ เพราะหุ้นต่างประเทศเนี่ยลงทุนยากกว่าเมืองไทยเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเราลงทุนหุ้นเมืองไทยแล้วเราเข้าเราตีมันแตกแล้ว <coughs> ตีโจทย์มันแตกแล้วเนี่ย เราสามารถเอาโจทย์เนี้ยนะครับ ไปต่อยอดกับการลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ แต่ถ้าใครตีโจทย์หุ้นเมืองไทยไม่แตก
ครับ
ก็ไม่แนะนำนะครับ ยกเว้นซะแต่ว่าไปลงทุนพวก
อืม
อี ที เอฟ เนี่ยไม่ว่ากัน เพราะ อี ที เอฟ มันเป็น top down analysis คือมองจากข้างบนลงล่าง ไม่ ไม่ใช่จากล่างขึ้นบน นึกออกไหม ก็ ก็ ก็ยังพอวิเคราะห์ไม่ ไม่ ไม่ได้ยากมากนัก
อืม
ครับ
อืม ๆ
มั่นใจครับ
ก็คือจริง ๆ ถ้าเรามองว่า หุ้นมันคือการระดมทุนไปทำ
เออ ทำธุรกิจอ่ะ
กิจการ ทำธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ย เออ
ใช่
พอดีเลยผม ก่อนหน้านี้ผมอ่านแบบไอ้ประวัติศาสตร์อะ
อืม
ประวัติศาสตร์โลก อะไรอย่างงี้เลยนะ คือสมัยก่อนน่ะไอ้เรื่องการล่าอาณานิคมของยุโรปอะ
อือๆ เออ
คือจุดเริ่มมันมาจากพวกแบบตลาดทุน อย่างงี้เลยนะ
อ๋อเหรอ
คือคือมันเริ่มมาจากไอ้
ทำไมอะ
ไอ้ยุคแบบรุ่งเรืองอะนะ มันจุด trigger เลยอะ มันเกิดขึ้นตอนที่ Christopher Columbus อะ เหมือนไปไล่ เหมือนเป็น สตาร์ตอัป อะ แล้วก็ไปขอทุนกษัตริย์ต่าง
เออ
ๆถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะไปขอ
ใช่ๆ
สุดท้ายไปได้ที่ ที่ไหนวะ ฝรั่งเศสมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อเหรอ <clears throat>
เออ ทีนี้พอ พอได้ปุ๊บอะ แล้วก็ แต่โดน โดนปฏิเสธเยอะนะ พอได้ปุ๊บเขาก็ไป ไปเจอทวีปอเมริกา ใช่ไหม
อือ ๆ
แล้วมันก็ทำให้ได้ทรัพยากรอะไรมา กลับมารวยเลย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
เออ ทีนี้มันก็เหมือนแบบ เหมือนอารมณ์เหมือน Christopher Columbus เหมือน Steve Jobs อะ เหมือนแบบในยุคนั้นน่ะ
อาๆ
แบบทุกคนแบบ โอ้โฮ เป็น idol อะไรเงี้ย ทุกคนก็เอากันบ้าง แบบมีความฝันจะไปที่นู่นที่นี่ล่องเรือออกไป แล้วก็ขอทุน ขอทุนกัน ระดมทุน แล้วมันก็เริ่มแบบ apply ออกมาเป็นแบบ จากขอเงินแบบ
อื
Angel Investor ใช่เปล่า
ม
จากกษัตริย์ อะไรเงี้ย
อาๆ ๆ รายใหญ่เออ
มันก็เริ่มกลายเป็น กลายเป็นเหมือนแบบเป็น Public อะ มาเป็น
อา
ช่วยกันลงคนละนิด
<coughs> เป็นรายย่อยแล้ว
แล้วก็มีหุ้นอยู่ อะไรเงี้ย เออ แล้วแต่ก่อนอะ คือเขาหุ้นกันไปแบบทำ ไปล่าอาณานิคมจริง ๆ อะ คือเป็นบริษัทเพื่อไปยึดประเทศอะ <chuckles> ยึดเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ๆ <clears throat> ใช่ ๆ
เออ ๆ
เพราะในสมัยเก่ามันก็ <coughs> ยังไม่มีวิวัฒนาการทางธุรกิจเยอะ <coughs> ดังนั้นเนี่ย <coughs> การ <coughs> ล่าอาณานิคมเท่ากับ resource หรือทรัพยากรอะ <coughs> ใช่ไหม
อา ใช่
อืม <coughs> แล้วเมื่อก่อนมันจะมีอะไรแปลกๆเยอะอะ
เออ
<coughs> เช่น มีลงทุนบริษัทหาน้ำมันจากไข่ปลาวาฬ อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
เออมันจะแบบ คืออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งจำเป็นนะเนาะ ของในยุคนั้นๆเงี้ย
ครับ
อย่างยุคเมื่อก่อนต้องยอมรับว่า
อืม
แสงสว่าง ไฟ ความอบอุ่นในหน้าหนาวอะไรเงี้ยมันสำคัญน่ะ ต่อการดำรงชีวิตอะน้ำมันก็สำคัญอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ในอดีตเนี่ย มันยังขุดน้ำมันไม่ได้ เออ มันก็ต้องเป็น
อืม
<coughs> น้ำมันจากอย่างเงี้ยนะ จากสัตว์จากพืชอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ
จริงก็มีแบบธุรกิจมันก็มีวิวัฒนาการของมันเนาะมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เออ ใช่คือดังนั้น
เออ
ถ้าคิดจากมุมเนี้ย ผมก็มองว่าถ้าเกิดมัน ไอ้การที่เราต้อง มนุษย์ยังต้องแบบร่วมมือกัน โดยต้องมีหลักฐานเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า
จริง
เออ ฉันลงไปเท่านี้ ฉันมีส่วนของเจ้าของเท่านี้นะ
จริง
ฉันก็ควรจะได้ return อย่างงี้ เป็นแบบระบบให้มันเป็นมาตรฐานแล้วไปกันได้ อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้อง หุ้นมันก็ยังต้องไปได้ ถูกเปล่าครับ เพราะมันก็คือการหุ้นร่วมกันน่ะ
ใช่ <coughs> ใช่ คือก็เอาบอกตรงก็ยังนึกไม่ออกว่ารูปแบบมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงอ่ะ
อืม
เพราะว่า <coughs> คือหนึ่งคนเนี่ยมันมีข้อจำกัดเบิร์ดนึกออกปะการรวมตัวกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะข้อจำกัดนะ
ครับ
<coughs> เพราะว่า
อืม ใช่
ฉันทำฉันทำสิ่งนี้ได้แต่ฉันทำสิ่งนั้นไม่ได้ <coughs> ฉันมีเวลาทำอันนี้
อาใช่
ไม่มีเวลาทำอันนั้นเลยต้องมาพูลกันตรงกลางใช่ไหมมาแชร์
อืม
resource กันมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลกัน <coughs> ก็คือเกิดเป็นการก่อตั้งของบริษัท
อืม
แล้วก็ในบริษัทเองก็จะมีประชาพนักงานเนาะหลายๆคนหลายๆตำแหน่งที่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมัน
อืม ครับ
คือ <coughs> โลกมันถูกหมุนด้วยฟันเฟืองอะนะ
อืม
ฟันเฟืองเล็กๆๆๆประกอบกันดังนั้นเนี้ย <coughs> ก็ยังนึกไม่ออกบอกตรงว่า <coughs> ถ้าไม่มีตลาดหุ้นแล้วมันจะเป็นยังไงอะ
เออ ใช่แล้ว
<chuckles>
แล้วอย่างที่พี่พูด อย่างเงี้ย ใน ในแง่ของเงินทุนน่ะ คือการหุ้น ๆ กันมัน มันลดความเสี่ยงของการที่คนคนหนึ่งจะแบบออกตังค์เยอะ
จริง
ๆ แล้วก็มีโอกาส
ใช่
เหมือนได้หรือศูนย์ไปเลย อย่างเงี้ย รวยหรือศูนย์ไปเลย
ใช่
ใช่เปล่าครับ
ใช่
เออ ดังนั้นมันก็ยังต้องมีแบบ
อืม
ตลาด มันก็ต้องมีตลาดหุ้นแหละ
ใช่
นะครับ อืม
อย่างที่บอกว่า <coughs> แค่ยังนึกไม่ออกอะนะ <chuckles> ว่า <coughs> มันจะมีรูปแบบอื่นได้ยังไงอะไรยังนึกไม่ออกเฉยๆนะครับ
ครับ แต่มันก็อาจจะมีก็ได้ เรา เราก็ไม่รู้ <chuckles>
ใช่ใช่ถูกถูกโลกเปลี่ยนทุกวัน
เออ
<coughs> ตอนนี้ไม่กล้าฟันธงอะไรแล้วเบิร์ด
ครับ
<chuckles>
<laughs>
เออ
อืม
อ่ะไปต่อ
อา เดี๋ยวนะครับ